สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้บ่าวโจจะพามาชมราคาควายเด้อครับเด้อพี่อยู่บ้านของพี่มาตินครับผม อยู่บ้านหนองปลาขาวครับผมอำเภอเมืองนะครับ
แม่นครับ
จังหวัดหนองบัวลำภูมื้อนี้สิเปิดควายสองคมเด้อครับเด้อเดี๋ยวเราไปสอบถามกับเจ้าของควายครับผมไปเลยครับครับผมสวัสดีครับผมครับ
ครับ
อยู่บ้าน
บ้านหนองปลาขาวครับ
ตำบล
ตำบลหนองสวรรค์อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูครับ
ครับผม ตัวนี้เป็นควายแม่ลูกนะครับเนาะ
แม่นครับ แม่
แม่ลูกลูกแม่
ลูกแม่
ครับผมแม่นี่มีซื้อป่ะครับนี่
อันนี้ซื้อแม่แสนล้านครับ
แม่แสนล้านนะครับเด้อความสูงสูงเท่าไหร่ครับผม
ร้อยสามสิบหกครับ
ร้อยสามสิบหกครับผมโค้งสั่งไงเนาะครับเนาะอ่างไงนี่เด้อครับเด้อเบิ้งแข้งเบิ้งขาครับผมแข้งขาไงเล็บไงดีครับผมขาหลังครับควรหาบเงินหาบทองมีนะครับเด้อควายตัวนี้ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับผม
สองตัวครับ
สองตัวครับผมตัวนี้เป็นลูกตัวแม่เนาะครับเนาะนี่นะครับเด้อผู้ใดอยากได้แม่ลูกลูกแม่ครับ
แม่นครับลูกตัวแม่
เอฟ ซี ครับผม
ลูกได้ยี่สิบกว่ามื้อ
ท่าน ลูกเพิ่งได้ยี่สิบกว่ามือครับผมเป็นลูกของ
อันนี้เป็นลูกของลูกเบิ่มพันล้านครับ
อ่าเป็นหลานเบิ่มพันล้านเนาะครับเนาะ
เป็นล้านเบิ่มพันล้าน
นี่นะครับเด้อท่ายืนครับผมยืนขาชิดเบื้องหน้าเบื้องตาครับผมนี่นะครับผมนี่นะครับผมแม่ซื้อว่าอย่างไรครับแม่
อันนี้แม่แสนล้านครับ
แม่ แม่แสนล้านนะครับเด้อเป็นควายสายเลือดมาใส่วะครับผม
ครับ เป็นนันค่อยอีสานห้อยครับ
ควายอีสานครับผมหนองบัวลำภูห้องนี่นะครับเนาะนี่นะครับ เอฟ ซี ครับผมเขางามดีครับผมยาวแบบเนี้ยครับผมสไตล์แบบนี้นะครับเด้อผู้ใดมักครับผมนี่ครับผมแข้งขาดีครับผมเอิกบักพร้าวไงเล็บเล็บก้อยกอดดีนะครับ เอฟ ซี ครับผมเล็บน้อยเนี่ยกอดดีแล้วครับผมอ่างไงสถานะตอนนี้คือเลี้ยงลูกอ่อนอยู่ครับผมลูกเนี่ยเป็นลูกของหลานเบิ้มพันล้าน
แม่นครับ
เป็น
พ่อกันร้อยหกสิบกว่าอยู่
ครับผมนี่แหละครับ เอฟ ซี ครับผมอ่างไงครับผมขาดน้ำเลี้ยงน้อยนึงเนาะครับเนาะ
ครับ
บ่ว่าจะอยู่ใส่ละครับผมอยู่ใส่กะขาดน้ำเลี้ยงเบิด
แรง แรง
มันแล้งครับมันแห้งนอกจากเขาจะปลูกหญ้าไว้หลายๆครับผม เอฟ ซี นะครับเด้อผู้ใดสนใจครับผมแม่ลูกลูกแม่เดี๋ยวพาไปเบิ้งลูกจากข้าวครับผม นี่นะครับผม ลูกสาวครับผมหลานเบิ้มหลานเบิ้มพันล้านครับผมแข้งขาดีนะครับเด้อ
นะครับ
นี่ครับผมโอ้ย <coughs> เบิ้งบันท้ายครับผมควรดี แม่ลูกลูกแม่แม่แสนล้าน กับลูกสาวมีซื้อไหมครับนี่
อันนี้ยังบ่ทันมีซื้อครับ
บ่ทันได้มีซื้อเด้อครับผม ผมนี่สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
พวกนี้อยากได้เก้าหมื่นสองพันครับ
เก้าหมื่นสองพัน
ครับ
ราคานี่เขาต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ได้อยู่ครับได้อยู่
ยาวดีเด้อครับเด้อแม่แสนล้านนี่ครับผม นี่ครับผม ตัวแม่ชัดเจนนะครับบ่แม่นตัวผู้ครับผม อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีน้ำนมดีนะครับนี่
น้ำนมดี
เบิ้งด้วยได้ยี่สิบกว่ามือเบิ้งหน้าเบิ้งตาเด้อครับเด้อ
แข้งขา
ตาเตี้ยมแก้มจำหมีครับผมแข้งขาดี
แข้งขากระดูกไงพวก
เล็บน้อยกอดดีครับผมคือแม่ครับครับ นี่ครับผมขาหน้าขาหลังเด้อครับด้วย เอฟ ซี ครับผม ผู้ใดสนใจครับกิ้งกลางสอบถามได้เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดห้าสี่
แปดห้าสี่
แปดสองเก้าหนึ่งครับ
แปดสองเก้าหนึ่งนะครับเนาะ พี่ตินนะครับเนาะ
ครับ
อยู่บ้านหนองปะขาวเด้อครับเด้อกิ้งกลางสอบถามได้ เก้าหมื่นสองพันราคานี่เขาต่อรองได้เนาะครับเนาะ นี่นะครับ เอฟ ซี ครับผมด้านหลังครับผม ลูกแม่ แม่ลูกลูกแม่เด้อครับเด้อบ่ผิดหวังครับผม ผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามได้ราคานี่ต่อ
ลูกตัวที่สองครับ
ตัวนี้เป็นลูกตัวที่สองนะครับเนาะ
แมนครับ
นี่ครับผม นี่นะครับผมเมื่อนี้เปิดจากคมครับ
เปิดสองโคมครับ
เปิดสองคมเด้อครับเด้อ นี่นะครับ เอฟ ซี ครับผมอ้าวโอเคครับผมเดี๋ยวไปชมคมต่อไปเลยครับ นี่นะครับเด้อผู้ใดสนใจครับผมลูกแม่แม่ลูก
นี่ครับผมตัวนี้
ขวนดีเป็นคมที่สองนะครับเด้อ ความสูงสูงเท่าไหร่ครับแม่เนี่ย
ร้อยสามสิบเจ็ด
ร้อยสามสิบเจ็ด
ลูกแรก
แม่ลูกแรกเนาะครับเนาะนี่นะครับ เอฟ ซี ครับผม ผู้ใดสนใจครับผม ร้อยสามสิบเจ็ดเงาหางไงดีนะครับเด้อ ครับผมแม่ลูกลูกแม่เนาะครับเนาะ
ครับ
ลูกตัวแม่เด้อครับลูกดีได้ประมาณจากนั่นแหละครับนี่
ได้เดือนหน่อยๆแล้วครับลูกพ่อคุ้มฝูง
ได้เดือนหน่อยๆนะครับเนาะ ตัวนี้ทับพอคุ้มฝูงเด้อครับเด้อเป็นตัวแม่แม่นี่ชื่อว่าแม่หยังครับผม
อันนี้เสื้อแม่เพชรครับ
แม่เพชรเด้อครับเด้อ แม่เพชรเป็นสาวเป็น
ลูกแรก
ลูกแรกเด้อครับเด้อเบื้องหน้าเบื้องตาครับผม ตาแต้มชัดเจนครับผม นี่ครับผม
ขาไง
แข้งขาดี แข้งขาดีครับผมแค่แข้งขาดีขาใหญ่ขวัญดีเด้อครับเด้อนี่ครับผมเลี้ยงง่ายป่ะครับ
เลี้ยงง่ายครับ ค่อยอึดเนี่ย
นี่นะครับ ค่อยอึดหญ้าครับผม เอฟ ซี ครับผม บ่ว่ากันครับอยู่บ้านใดหญ้าหลายๆอยากได้แม่ลูกลูกแม่เด้อครับเด้อ
ลูกสูงพอดใจอยู่
กิ่งกลาง อืมอย่าขาดน้ำเลี้ยงเนาะครับเนาะ
ฉีดยาเรียบร้อยแล้ว
อืมนี่ครับผมควรก็ดีลูก ลูกตัวแม่เด้อครับเด้อ ร้อยสามสิบเจ็ดเนาะครับเนาะ
ครับ
ผมนี่สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
แปดหมื่นสองพันครับ
แปดหมื่นสองพันราคานี่เขาก็ต่อรองได้คือเก่า
ครับ
เว่าถือใจก็ส่งฮอดบ้านเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามได้ครับผม เอาเบอร์โทรศัพท์อีกนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดห้าสี่
แปดห้าสี่
แปดสองเก้าหนึ่ง
แปดสองเก้าหนึ่งนะครับเด้อ กิ่งกลางสอบถามพี่มาตินได้ครับผมอยู่บ้านหนองปลาขาว อำเภอหยังก็ครับ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองหนองบัวลำพูนี่ครับผม แม่เพชรเป็นแม่ลูกแรกเด้อครับเด้อผู้ใด สดดีครับผมควาย
กระดูกดี
แข้งขาใหญ่ดี ลูกตัวแม่เด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวกิ่งได้หรือว่ากิ่งกลางสอบถามเราได้ครับผม มื้อนี้เปิดสองคมเท่านี้เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับผม ก็จะขาดน้ำเลี้ยงน้อยนึงบ่ว่ากัน แปดหมื่นสองพัน
ครับ
ราคาเนี่ยเขาต่อรองได้เด้อครับเด้อ
ได้ครับได้
แข้งขาใหญ่ดีใส่พอดีๆเลยครับขึ้นรอบนี้ขึ้นจากเทียบไปครับนี่
อันนี้ยังไม่ทันขึ้นครับลูกมันหัวก็ได้เดือนนะครับ
อืม นี่แหละครับผมสายพัฒนาเฮา โค้งสร้างดีครับโค้งสร้างใหญ่สูงดีแข้งขาดีครับผม
เงาความตัวนี้
แข้งขาดีครับใหญ่พร้อมนี่ครับ ขาหลัง อ้วนขึ้นมานี่ติดลูกขึ้นมานี่เป็นตะเบิงเลยครับแม่นี่
ครับเรียกพ่อเซล
ครับผมเรียกพ่อใส่เอาเด้อครับเด้อมักแบบใด พอลูกตัวแรกนั่นเพิ่นพอคุ้มฝูงนะครับเนาะ
ครับ
พอคุ้มฝูง นี่นะครับผมอ่ะโอเคครับผม ข้าสั่นกับเท่านี้เนาะครับเนาะ กดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อที่หาคลิปใหม่ๆมาให้ เอฟ ซี หรือแฟนคลับได้รับชมครับผมสวัสดีครับ